สวัสดีค่ะครับสวัสดีทุกผู้ทุกคน สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายค่ะ
จับนะครับเนาะ
มื้อนี้ค่ะ แตงโมก็นำพา
มาชม
พ่อแม่พี่น้องค่ะมารับชมรับฟังเนาะค่ะมื้อนี้
แก้วสว่างครับผม
ค่ะแม่ครูเฮามาวัด
แม่ครู
แก้วสว่างเนาะค่ะเฮาจังรอติดตามเนาะค่ะ
ครับมา นำ พวงมาลัยครับมา จุดธูปคารวะปู่อนันตะนะครับเนาะปู่อนันตะนาคราชนะครับผม
คือหอม คือหอมเลยเนาะ อืม
นี่ครับเป็นว่างศิลาฤกษ์ครับ ปู่พญานาค สิบเอ็ดเสียนนะครับเด้อ อนันตะ นาคราชครับ
ช่วยด้วย กดให้แหน่
มีแม่น้ำแม่
จ้ะ
ครับแม่ครูกำลังคารวะเอาพวงมาลัยครับคารวะปู่อนันตะครับผมขอจุดธูปขอโชคขอพรขอโชคขอลาภ ครับ ครับสาธุสาธุไปพร้อมกับแม่ครูเฮาด้วยครับเด้อครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีที่สายบุญทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามต่อมา
ค่ะรอติดตามเนาะค่ะแม่ครูกำลังจะจุดธูปค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
ปู ครับก็ถือว่าเป็นบุญตานะครับเนาะครั้งแอดคือกันครับเพิ่งเคยมา ครับผม ครับแม่ครูกำลังจุดธูปครับคารวะปู่อนันตนาคราช ครับ ขอโชคขอพร
ค่ะตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ
ครับสาธุ ครับมือมือนี้แม่ครูสิจุดธูปครับ
ค่ะ
ได้ตัวใดครับอ่า
ปลากระป๋อง
ครับแม่ครูสิบนบานศาลกล่าวอันใดครับก็รอติดตามนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตได้ปูเด็ดแต่เพิ่น
ครับ
ค่ะ
ว่าสิ
อ่า
แม่ครูเฮาหลงนะคะ
ครับ
ฟังดีๆพิจารณาคำบอกคำจาเนาะค่ะ
บ่ลงเลยสิบเอ็ดเสียงเนี่ยค่ะ สิบเอ็ด
<laughs>
เสียงนะ
ค่ะเพื่อ
ครับแม่ครู
เออ องค์ปู่พญานาค
ครับผม
ให้แม่ครูได้พาทีมงานมาร่วมสร้างเด้อทางวัดแก้วสว่างคันมีบุญบารมีปู่ตาพามาอีกเด้มื้อนี้
ครับปู่ตาพามาติแม่
ค่ะ
เราบ่แล้วเราว่าเราสินำมา
ครู ครับ ยิ้มมากกับมาง่ายๆขี่วีวีมาโหลดขนาดก็เคยมาครับ
อืมอันนี้เราพาขี่รถเหรียญซื้อๆเราฮู้จักเส้น้ทางเพื่อ
โอ ครับ
เพื่อมันมีหลายทางแล้วว่า
ครับ
อ่าเพื่อ หาลูกหลานได้มีบุญเด้อปู่เด้อเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซอง
ครับแม่ครูกำลังจุดธูปนะครับอ่า
ให้ลูกให้หลาน
เสียงไทายครับ
ได้มาร่วมบุญ
แม่แม่ครูขอวันที่หนึ่งได้นี่
ค่ะ
ครับหรือว่าจะไปมื้อแลงก็ได้เออครับค่าน้ำมันน้ำมัน
มื้อแลงก็ได้ค่ะ
สาธุเด้อปู่เจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซอง
ครับผม เขียนให้เป็นตัวเดียวกันนะปู่เด้อมันค่อยง่าย
ลูกหลานบ่ได้ มาลูก ลูหยังเด้อปู่เด้อมา อยากเฮ็ดอยากสร้างร่วมสร้างบุญนำ
ครับผม
นั่นล่ะ ลูกหลานได้ให้ได้มาเฮ็ดมาสร้าง บุญบารมีได้สร้างองค์ปู่อนันตะ ตามที่คำปู่ตาปู่ชีพขาวได้ให้เราลูกไว้ เขียนสามตัวตรงๆแล้วเด้อปู่เด้ออย่าปิดอย่าบังให้ลูกให้หลาน
โอ้ปูยันมันคำกวนใหม่เร็วตะไนครับ
เออถ้าได้งวดนี้ได้งวดนี้วันที่หนึ่งกุมภาลูกก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่า ให้คำมั่นสัญญา เฮ็ดต้นผ้าป่ามาร่วมถวายร่วมสร้าง
สาธุสาธุครับ
งวดนี้ให้ห้าล้านแตกเด้อปู่
สาธุสาธุครับก็ขอให้
สาธุนะเพิ่นมาอยู่ลม
ครับโอ้
ลม
มา
ปู
มาวีวี
ห้าล้าน
ปูเพิ่นรับ
ก็เกิด
หกล้านแตก
ทราบแล้วครับ
ปาฏิหาริย์เลยยิ้มค่ะ
ปู่ เออว่าจะสิแล้วเร็ว
อยู่ซื่อๆเนาะค่ะ
ครับ
คันซั่นบ่แล้วเร็วเด้ว่าหัน
ยิ้ม
เอาให้แม่คู่สามตัวตรงๆเลยครับ
ก็ได้มัน ค่ะว่าหันก็ได้สี่ล้านแต่ว่ามันก็
ให้มันตัวเดียวกันนะปูเด้อ
มันก็หลายเนาะปู่เนาะเทิงทุนเทิงฮ้อนบัดนี้ก็ให้ได้ห้าหกล้านแตกไป
ครับ เอาหกล้านแตกเนาะแม่คู่เนาะสาธุให้ความตั้งจิตอธิษฐานของแม่คู่จงสำเร็จเด้อปูเด้อ
อ่า คำอธิษฐานนี่ล่ะปู่ตายังมาเด้ปู่ต้องเขียนให้มันถูกสามตัว
ครับ
อ่าขอให้ลูกหลานท่านได้มีบุญร่วมสร้าง
อย่าให้อายขายขี้หน้าเพิ่น
อืม
ณที่แห่งนี้นะครับ
อ่า อ่าเขียนตรงๆเด้อปู่เด้อลูกหลานก็ยังบ่มีทุนมีฮ้อน ผู้บ่มีทุนก็มี นั่นล่ะผู้เพิ่นเพิ่นฟ้าวเขียนให้ดอกปู่ก็ได้
ครับโอ้
เดี๋ยวถามแม่
ครับ
อันคำนั้น ขออนุญาตเนี่ย แต่อันอันเพิ่น
ค่ะสวัสดีค่ะแตงโมสวัสดีทุกผู้ทุกคนสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทุกทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะสิสละเวลาอันมีค่าเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทั้งช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะถ้าเมื่อนี้แตงโมพารวยก็นำภาพพี่น้อง สายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะมาอยู่วัดค่ะแก้วสว่างเนาะค่ะแม่ครูเฮาก็ได้จุดธูปขอโชคขอพรค่ะ ค่ะเฮาก็จึงรอติดตามเนาะค่ะสำหรับเลขธูปค่ะ
ตามจะเป็นตัวใดครับรอติดตามนะครับเด้อ ครับปูตาเฮาสีก็อาท่านนะครับเนาะอ่า
ค่ะ ขออนุญาตปู่
ครับขออนุญาตปูครับส่งให้ลูกให้หลานเบิ่งนะครับรอติดตามรับฟังรับชมไปพร้อมกันครับ
ขออนุญาตปู่เด้อปู่ตาอย่าให้มา
อืม
อันใดตัวใดเนาะ
ครับสองกับสี่อยู่ท่านครับ
โอ้สองกับสี่แม่นหยังเนาะบ่สองสี่เก้า สองมาอีกแล้ว ลูกหลานขออนุญาตเด้อปู่ ถือเทียนไปครับ ถือเทียนให้เลย
เอ้ยอีหลาไปนั่งคนก็ได้นั่งนั่งอยู่ข้างหลังยาย เออเออไปนั่งข้างหลัง
บ่ได้พกแว่นมานำมือเนาะ
ต่อเลยเป็นซองกี่ที ยิ้มต่อเลยเป็นซอง
นะ
เฮ็ดต่อหรือเป็นซอง
เฮ็ดเป็นสองอัน
บ่อันนี้จุดธูปบ่
เออที่ถูก
สองสี่สาม นะ สองสี่สาม
อ้าวครับสองสี่สามพันนะ
เหมือนเป็นมาสองสามตัวเฮาฟันตัวแม่ครู่ฟันได้สองสาม
เต้
แต่ฟันได้เพิ่นมา
เออ
เออ
ฟันสองสามตัวเดียว ฟันนั่นจะเกี่ยวอิหยังกะ ตั้ง
สองสี่สามแม่นบ่
สองสี่สามแต่แม่ครู่ฟันได้สามสองสองสามนี่แหละ
ครับผมอ่าเลขถูกได้สองสี่สามนะครับเด้อครับเลขคู่ที่แม่คู่มาติเอ่อตั้งจิตภาวนาครับ อ่าจุดธูปครับ
ครับ
น้ำจ้ะ
เลขธูปได้สองสี่สามนะครับ สองสี่สามนะครับ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปูน้ำพะเนียงค่ะจ้ะเพิ่นเรียกจับ
ค่ะ สวัสดีค่ะกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามเลขธูปเนาะค่ะ
อืมสวัสดี ครับมาตามเลขธูปที่แม่ครู่อ่าห้องมวนเฮาครับได้พาลูกศิษย์ลูกหาครับมาจุดธูปคารวะองค์ปู่ อ่า
ค่ะ
อนันตนาคราชสิบ สิบเอ็ดเศียรครับอายัดยิ้มก็ลึงตะเกียดเศียรเนาะครับเนาะที่แม่ครู่พาจุดอ่าพาเสพพาสางมาครับสองพระองค์อยู่วัดบันแม่หรือว่าวัดปูเททอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถูกกำลังเซละยิ้มค่ะแต่ก็ชัดเจนอยู่ค่ะ
ครับผมกำลังเสียเห็นบ่ครับผมผู้สิปิดลงมือนี่ล่ะอ่า
ชัดเจนอยู่ ค่ะ
ได้เห็นให้เบิ่งในคลิปเอาเด้อครับเด้อครับคันแม่นมันลมมันงวยก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับผู้บอกว่าสองสี่สามแม่นบ่แตงโม
ค่ะ
อ่าสี่สามบ่แม่นยิ้มว่าซั่นว่า
ค่ะ
คันแม่นแม่นสองสามเด้อว่าซั่นว่าก็ไปตรงกับความฝันของแม่ครูพอดีเด้อหั่น
ค่ะ
ครับอ่าแม่ครูฝันว่าอ่าเลขออกสองสามว่าซั่นงวดนี้อ่ามักบ่มักก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลจักใบเด้อครับผมอันใดก็บ่แน่บ่นอนเนาะครับผม ครับ ครับให้สุขๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับผมอันนั้นเป็นเลขธูปครับ
ค่ะ จุดอยู่วัด
ฮะ
วัดไอ้แก้วสว่างเนาะค่ะ เพราะว่าทางทีมงานเราก็ยังบ่คุ้นชื่อวัดปานใดเนาะค่ะ
ครับ วัดแก้วสว่าง
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นเลขธูปเสียงไทายนะครับเด้อเลขธูปเสียงไทายครับผมในแอดยิมอันนี้ครับที่แม่ครู่มาจุดนะครับ ครับปู่บอกว่าจุดได้สอง สี่สาม ครับแต่ว่า อ่าสี่สามปู่ว่าบ่แม่น
ค่ะ
ครับปู่ว่า สองสามแม่นได้ยิ้มเด้อสันว่า
ค่ะ
ครับก็มาตรงกับความฝันของแม่ครู่พอดีนะครับเนาะ ครับผมอันนี้เป็นองค์ปู่อนันตะนะครับเด้อครับอ่าองค์จำลอง ครับของปู่อนันตะครับอยู่วัด อ่า แก้วสว่างครับวัดแก้วสว่างครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องคนละใดคนละแชร์นะครับเด้อสำหรับตัวเลขที่ปู่บอกงวดวันที่
แก้วสว่างเนาะค่ะ
ครับหนึ่ง กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหก สิบเจ็ดก็คือสิบเก้านะครับเด้อครับปล่อยอยู่อ่าปู่ตาประทานโชคให้อยู่ ครับ อยู่หน้าองค์ปู่ใหญ่เฮาครับ ครับพร้อมกับ มือแรงสิบเจ็ดว่าซั่นว่าครับเฮากับพิจารณาเอาครับทุกคำเว้าคำจาของผู้มีรางวัลครับทั้งช่องก็เป็นแชร์แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับบ่ได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางเด้อครับเด้อให้โชคๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับเฮาก็มาตั้งจิตอธิษฐานซอยกับแม่ครูหอมหวนเฮาครับแม่แม่ครู บนบานกับองค์ปู่ว่าคันงวดนี้แตกหกล้าน
ค่ะ
ครับแม่ครูสิพาลูกศิษย์ลูกหานำต้นผาป่าครับมาซอยเฮ็ดซอยสร้างครับองค์ปู่อนันตนาคราชครับสิบ สิบเอ็ดเศียรครับอ่าครับให้
ค่ะ สิบเอ็ดเศียรเนาะค่ะ
ครับงวดเมื่อกี้ได้ห้าล้าน
ค่ะ
ครับห้าล้านกับแนวใช้จ่ายหลายอย่างเนาะครับก็สร้างหลายวัดหลายว่าครับแต่ว่าสิมาสร้างนี่แม่ครูบนบานศาลกล่าวก็คือกับอ่าหกล้านครับกันหกล้านแตกงวดนี้ครับสินำต้นผ้าป่ามาร่วมสร้างร่วมเฮ็ดร่วมถวายเนาะครับเนาะครับกับสุขๆมันๆนำกันสิบเก้าครับผมครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สิบเก้าเนาะค่ะ สำหรับเลขธูปค่ะ จะจัดเป็นอาหารกลางช่วงค่าลำค่ำๆแลงๆก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็ที่ปู่ให้ไว้ก็คือช่วง สิบเจ็ด เจ็ดศูนย์เนาะค่ะพินิจพิจารณาคำเว้าคำจาของปู่เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับที่นี่ขอให้สายบุญทุกๆท่านค่ะที่เข้ามาติดตามกันเนาะค่ะ
มานี่แล้วบอก หันมาไหมหันมาหันหาไป หันไปก่อน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอายัดยิ้มกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ แม่ครู่พาลูกศิษย์ลูกหาครับมาวัดแก้วสว่าง ครับอ่า เดาซุ่มมาเลยครับไม่เคยมาได้เนี่ยครับอ่าเดาซุ่มมาครับก็มาถึงถึงอีหลีครับก็มาง่ายอยู่ครับอ่ามาหอดง่ายๆเลยครับมาหอดกวนแม่ครู่ครับอ่าแม่ครู่ว่าสิพาลูกศิษย์ลูกหาครับมาจุดธูปคารวะครับองค์ปู่อนันตนาคราชสิบเจ็ด สิบเอ็ดเศียร ครับครับแม่ครู่ก็ได้มาบนบานศาลกล่าวความแตงโมงวดนี้ครับขันแม่ครู่มีโชคมีหมานครับ บนบานศาลกล่าวครับขันงวดนี้แตกหกล้านครับแม่ครู่สิพาลูกศิษย์ลูกหาครับนำต้นผ้าป่าครับมารวมเฮ็ดรวมสร้างอ่าองค์ปู่ใหญ่เฮาก็คือ องค์ปู่นักไออนันตนาคราชสิบเอ็ดเศียรครับแอดยิมหัวตะเห็นนะครับเด้อสิบเอ็ดเศียรอย่างสวยงามครับผมลงงบประมาณก็หลาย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 พอสมควรอยู่ครับอ่าครับแม่ครู่พาเฮ็ดพาสร้างก็ มีแต่เจ็ดเศียรมาเนาะครับแตงโมครับเจ็ดเศียรสองพระองค์ที่สร้างอยู่วัดอ่าปู่เททอง
ค่ะ
หรือว่าวัดป่าบันเมิดครับที่สร้างเสร็จไปเนาะครับเนาะครับงบก็หลายล้านบาทเติบอยู่อยู่หั่นครับ มาเหลือมาเห็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดเศียรบาทนี่
ค่ะ
ครับก็มารอติดตามว่าบุญเฮ็ดบุญสร้างของแม่ครู่เฮาสิพาลูกศิษย์ลูกหาได้เฮ็ดได้สร้างบ่ครับก็รอติดตามเนาะครับเนาะครับให้โชคๆมันๆนำกันก็คือหนึ่งเก้า สิบเจ็ด ครับผมแล้วก็เลขธูปนะครับผู้บอกว่าสองสี่ตัดออกไปโลดท่านระวังตัวตัดออกเด้อครับระวังตัวตัดออก
สามสี่ซั่นดอกค่ะ สามสี่ค่ะ
<laughs> มัวแมนเยี่ยมเลยแล้วมันสำคัญครับสองสี่นี่ครับแต่ว่าสองสามแมนว่าซั่นอ่ะสองฝันสองสองสามก็มาตรงกับความฝันของแม่ครู่พอดีครับอ่ะไก่สุกๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนอ่ะแอดยิ้มกราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะ สูงยี่สิบ